ขอร้องสาธุขอให้จบทุกคน
สวัสดีคุณผู้ชมท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องผมครับผมเฮ้ อ๋อยังไม่มีใครคุยกับกูเลยเฮ้ย มึงรู้ไหมเมื่อคืนกูตื่นเอ้ยเมื่อคืนกูนอนประมาณเที่ยงคืนใช่ป่ะกูต้องตื่นตี 2เพราะฝนมันตกอ่ะแล้วหลังจากนั้นกูนอนไม่หลับเลยแล้วกูก็ต้องมาตื่นโรงเรียน6 โมงตอนแรกกูกะว่าจะถ่าย6 โมงกูกะจะถ่าย6 โมงแล้วแบบดูเด็กดิดูเด็ก แบบเยอะเยอะมากๆอ่ะกูคิดว่า6 โมงคงไม่มีคนแล้วอ่ะแต่แบบเยอะจริงๆจนตอนนี้7 โมงกูต้องไปกินข้าวไม่มีแรงไม่รู้จะทำอะไรเลยแล้วก็ มันบ้าถ่ายบรรยากาศรอบๆโรงเรียนเอาจริงผมรู้สึกว่าโรงเรียนเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะนะแบบสนามก็แบบดูสวยขึ้นใช่ป่ะเซฟตี้เฮ้ยเขาจะถ่ายสนามลบลบลบนี่สนามแบบเขียวสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยใช่ป่ะแบบเมื่อมันตัดหญ้าเนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวผ่านไป1 อาทิตย์เดี๋ยวผมถ่ายรูป before after ให้ดูไหลนี้แบบว่าสนามเละแน่นอนอะไรนะ
เป็นเพราะอะไร
เดี๋ยวเด็กเนี่ยเด็กชอบมันดึงอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันชอบมันดึงหญ้าอย่างเงี้ย
กูได้คลิปซ้อมครูแล้ว
นี่โหนี่ย้อนขอย้อนวัยตอนม.1หน่อยนี่เห็นดูถ่ายสแตนถอดสแตนไอ้แซกก็นี่แซกก็นี่จำตอนเราซ้อมสแตนได้ไหม
จำไม่ได้
มานี่ก่อนจำเราตอนซ้อมสแตนได้ปะตอนนั้นแบบว่ามึงนี่มาซ้อมทุกวันเลยใช่ไหม
ใช่
ส่วนผมเนี่ยแบบโดดสแตนทุกวันถ้าเกิดครูได้ยินผมขอโทษนะที่ผมโดดสแตนแต่ผมโดดทุกวันเลยไอเนี่ยซ้อมทุกวันแต่ผมโดดปุ๊บวันจริงผมมานะแต่ไอ้เหี้ยเนี่ยวันจริงไม่มาแล้วซ้อมทำเหี้ยอะไรเนี่ยสแตนสีเหลืองเนี่ยแต่จริงๆสแตนสีเหลืองมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะเซฟตี้สแตนสีเหลืองมันต้องอยู่ตรงนู้น
ไม่
อยู่นี่สีเหลืองอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้
ตรงกลางนี้ตรงกลางนี้
มันต้องสลับกัน
จำได้กูนั่งเต้นอย่างนี้แต่กูว่าไม่มาขี้เกียจ
กูจำผ้าเฮียแน็ก
อย่าง
ไม่กูไม่ได้ซ้อมวันนั้นน่ะไอเนี่ยซ้อม
ไอ้เฮียเนี่ยซ้อมแต่ไม่มา ไอ้เฮียเนี่ยไม่ซ้อมแต่มา
เฮ้ยไม่ขึ้นด้วยวันนั้นไม่ขึ้นด้วย
นั่งตีกลองข้างล่าง
กูนั่งตีกลองเจ้ากูนั่งตีกลองตรงนั้นน่ะตื่นเต้นจริงๆเลยคนทั้งโรงเรียนแบบหันมองมามุงที่ผมแล้วลองถ่ายดู
มองดิเขามองผมเขาบอกพวกมึงทำเหี้ยอะไรกัน
ตอนนี้กี่โมงอะดูหน่อยตอนนี้7 โมงอยู่เอ้ยขอดูตารางเรียนหน่อยเปิดตารางเรียนให้ดูหน่อย ขอดูตารางเรียนหน่อยปอนเปิดตารางเรียนให้ดูหน่อยมาดิวันนี้เป็นวันที่โรงเรียนผมเนี่ยเปิดวันแรกแล้วผมก็อยากจะถ่ายภาพเหล่านี้ไว้เพราะว่าผมเนี่ยม.6 แล้วแบบเวลาผ่านมาไวจนแบบไวจนไม่รู้ตัวว่าทำไมม.6 เร็วขนาดเนี้ยนี่มาดูผมไม่อยากจะอวดหรอกโรงเรียนอื่นเขาแบบว่าอวดตารางเรียนกันใช่ไหมแต่ว่าเลิก4 โมง 5 โมงอะไรกันนะดูโรงเรียนผม
กลัว
โรงเรียนผมเลิกบ่ายโมงอะครับโรงเรียนผมเลิกบ่ายโมง
ไม่พูดห้องเราห้องเรียนเลิกบ่ายโมง
ใช่ผมเลิกบ่ายโมงเนี่ยผมประกาศโรงเรียนผมเลิกละบ่ายโมง น้องพี่เลิกบ่ายโมงเดี๋ยวผมจะ ต้องเข้าแถวอะไรก่อนเดี๋ยวตัดไปช่วงแถวๆนู้นเลยเดี๋ยวเก็บอินเสิร์ตไปให้ไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย
พวกผมเนี่ยจะยึดคติคำครูที่สอนเป็นหลักก็คือจะเห็นโรงเรียนเป็นบ้านหลังที่สองพวกผมก็จะแบบว่าใช้ชีวิตเหมือนอยู่ที่บ้านก็คือมาโรงเรียนไม่ได้เรียนก็จะแบบเนี่ยยกตัวอย่างดีดกีตาร์อย่างเงี้ยเดี๋ยวครูมาก็ดีดกีตาร์ให้ครูฟังแล้วรู้ป่ะโรงเรียนเรานี่อันนี้ไม่ใช่ห้องเรียนด้วยนี่คือห้องแบบห้องเจ้าที่ด้วยมึงดูเนี่ยมีม้าลายด้วย
เอาไปดูด
อะไรนะดูเด็กๆกับผมแบบว่าทุกคนต่างมาเรียนพร้อมความตั้งใจเรียนเขาบอกวันนี้เขาจะทำแบบว่าทำความสะอาดห้องด้วยวันแรกก็ใช้งานกูเลยไอ้เหี้ยมันกูเป็นทาสอะเฮ้ยจานมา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 มึงถ่ายใครอะ
ถ่ายอาจารย์
ไหนจาน มึงถ่ายเหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อนรอตอนนี้หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนนี่คือตอนนี้แบบว่าห้องเขากำลังจะทำความสะอาดกันด้วยเอา
ไอ้เหี้ยรางพระ
แน่นอนต้องสะมึงไม่ทำความสะอาดห้องเขาทำความสะอาดห้องมึงทำอะไรกินด้วยกินด้วย
ไม้มันเลอะ
เออ
หัวใจไก่
หัวใจไก่
ต้องทำละทำความสะอาด
มึงดูตามันดิ <laughs> มึงดูตามันพูดรู้เรื่องไหมเนี่ยไม่ใช่แล้วไปทำอะไรมาเนี่ยไม่เหนียวไก่ใช่ไหม
จะเอาสื่อไม่ได้
<laughs> ไปทำความสะอาดห้องกันดีกว่า รู้จักช่อง ampon ไหม
รู้จักดีทำไม
ดังไหม
ฮะ
ดังไหม
ก็พอได้
นี่มันดูคือห้องผมเนี่ยเป็นห้องที่รักษาความสะอาดแบบสุดๆดูโห โอ้โหทุกคนแบบว่าใส่ตัวนู้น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 โอ้โหสะอาดเลย ดูมา <laughs> แล้วบันเตอร์เหรอ
สปอนเซอร์
ห้อง11นี่เป็นห้องที่เห็นกล้องไม่ได้นะเอาจริง
ចិត្តអើយចាត់អាណិតវើយខ្លួនក៏មិនស្រួលថាចិត្តអើយចិត្តអាណិតវើយខ្លួនក៏មិនស្រួលគឺដល់បការណ្ដួល
คือถ้าเกิดพวกผมมาถ่ายคลิปที่โรงเรียนเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าผมจะมานั่งเรียนหนังสือถ่ายให้คนดูคนก็ไม่อยากดูหรอกเพราะผมก็ไม่อยากเรียนแต่วันเนี้ยผมจะพาเพื่อนๆเหล่าแก๊งเนี่ยไปส่องสาวๆที่เข้ามาในโรงเรียน ไปดูสาวกัน
ทำไมต้องกูด้วย
ไปดูสาวกันจำสมัยเราตอนวันวายไม่ได้หรอว่าเราเนี่ยชอบไปเดินดูสาวกันตอนเด็กๆอ่ะ เนี่ยตอนนี้เราแก่เราต้องไปดูเด็กๆแล้ว
เออว่ะ
ไป ไปดูเด็กไปดูเด็กไปดูเด็กมีใครอยากดูสาวเปล่าไปด้วยกันได้นะ
อ้าวกลุ่มที่ยังไม่ทำงานพวกเราป่ะ
ทำแล้ว
ทำแล้วครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
สัมภาษณ์อาจารย์
สัมภาษณ์ว่า
ครูรู้สึกยังไงกับเด็กห้อง11ที่เพิ่งเข้ามาวันแรกครู
ตื่นเต้นครับแล้วก็อยากจะให้จบทุกคนขอร้องสาธุขอให้จบทุกคนอย่าให้ติดแม้แต่คนเดียวนะมันเป็นอะไรที่เจ็บหัวใจมากถ้าเด็กไม่จบนะขอให้จบทุกคนนะ
สาธุ ป่าเราไปหาดูสาวๆห้องบอสคุณรู้ไหมว่าสิ่งที่เด็ดที่สุดในชิโนรสตอนนี้เนี่ยคือเด็กห้องสายญี่ปุ่น เพราะว่าเฮ้ย มาเรามาดูกันคือมีหลายคนอ่ะหลายๆห้องอ่ะในระดับเดียวกันม.6 ก็บอกว่าเฮ้ยแน็กมึงมาถ่ายห้องกูมาถ่ายห้องกูเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปแอบถ่ายเด็กๆนะจ๊ะ ดูนี่ตอนนี้เขากำลังแบบว่าเหมือนปรับความรู้แล้วก็ห้องเรียนใหม่กัน
อันนี้ห้องเมียกูไม่ได้
ก็เมียมึงเป็นคน request ให้กูมาโหคือเด็กทุกคนนี่พากันตั้งใจเรียนห้องนี้มีแต่ผู้หญิงเลยบอสห้องนี้มีแต่ผู้หญิงห้องนี้มีแต่ผู้หญิงถ่าย อันนี้ก็ห้องภาษาจีนใช่ไหม ตอนนี้อยู่ชั้น3ชั้น3ก็คือชั้นวิทยาศาสตร์ของโรงเรียนพวกผมนะครับนี่ห้องนี้แบบว่าจะเป็นเขาเคยมีเรื่อง
น่ารักจังเลยไม่รู้จัก
เขาเคยมีเรื่องเล่าว่าไอห้องวิทยาศาสตร์เนี่ยแบบว่ามีอะไรไม่รู้ที่เขาแบบดองเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ่ายเด็กไปถ่ายเด็กไปน้องถ้าน้องดูคลิปพี่ฝากบอกว่าพี่ชอบน้องน้องน่ารักมากคนที่ถือแก้วน้ำ
ดีกว่า
เฮ้ย อยากออกช่องเปล่าอยากออกช่องเปล่า
ทำอะไรกันครับ
มาส่องสาว
ที่ไหนครับ
ที่นี่แหละให้กูไปส่องที่ไหนล่ะกูเรียนชิโนถามเลยหน่อยเคยดูช่องกูไหม
ครับผม ช่องอะไร ชื่อว่าอะไรครับเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ต้องถามแล้วไป
ไปติดตามมันเนี่ย
นี่
ช่องชื่อว่า
ช่องชื่อนี้นี่ชื่อนี้
ampon
เอ
ช่อง ampon
อรู้จักปะเนี่ย
ไม่รู้จัก
เฮ้ยกี่เก่าอ่ะ
แปลว่าไม่ดัง ก็ไม่ดังนะเนี่ย
คุยตามเป็นแสนเลยนะไม่มีทำไมไม่มีสาวให้ดูเลยวะ
หวังอะไรจากห้องเราอะหวังอะไรจากที่เป็นรุ่นเราอะ
เฮ้ยแน็กถ้าอยากดูสาวต้องไปตึกต้นๆเว้ยเพื่อน
อ๋อต้องไปตึกต้นๆเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าตึกนี้อ่ะมันส่วนใหญ่เป็นประตูแบบมันนี่
ตึกนี้ม.4
อ๋อนี่ตึกนี้ม.4
เออตึก
สวัสดีครับ
ไม่เรียนครับ
โอ้ย โอ้โหครูเล่นแรงกับผมยี่เลยเนี่ยเอาจริงวะอันนี้พูดแบบไม่ได้ให้ความหวังนะใครที่อยากจะเข้าชิโนแล้วมาจะดูสาวนะอย่าเข้าไม่มีสาวให้ดูเลยถ้าจะมาเรียนชิโนเพื่อหวังดูสาวอย่ามาแต่ถ้ามาเรียนก็ไม่รู้เหมือนกัน มันนี่มันมอต้นเลยนะแบมม.4เฮียใส่ชุดมอต้น อ๋อไอ้เฮียกูไม่กล้าไปไว้สัสทำไมน้องมองกูเต็มเลยวะไอ้เฮียกูจะมามองน้องเขาไม่ได้หรอวะทำไมน้องมองกูไอ้เฮียมองเต็มเลยสวัสดีครับไอ้สัตว์คนมองกูเต็มเลยไอ้เฮีย กูเขินด้วยไอ้สัตว์มอต้น
ครูใหม่สัตว์
ไหนครูใหม่ว้าวนี่คือครูคุณครูคนใหม่โรงเรียนเราเว้ย เฮ้ยโอ้โหถ้าเกิดมาดูครูนี่ครูน่ารักกว่านักเรียนอีกนะมาดูครูดีกว่าแต่ว่าไม่รู้โดนภาคผู้เยาว์หรือเปล่า
ฮะเราหรือเขา
เขาดิเฮีย
เกิดเหตุการณ์ว่าเราขึ้นมาชั้น 4 ชั้น 3 แล้วก็ยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจเลยตอนนี้เราควรจะไปที่ไหนดี
ไปเรียนไหม <laughs> มันคือเวลาเรียนแล้วเนี่ยเอาจริงก็ 8:54 อ่ะเราควรไปเรียนนะจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะข้ามไปในตอนที่พักกลางวันเลยเพราะว่าผมไม่ถ่ายตอนเรียนแน่นอนเพราะว่าตอนเรียนผมนอนจะหลับผมจะหลับเลยหลับแน่นอน
ใช่ ไป
ไป เฮ้ยมาดูนี่ดูนี่ดูนี่โอ้ผมรักผอ.คนนี้จังเลยดูสิ่งที่เขาทำกับห้องดนตรีของผมเฮ้ยช่วยกูหน่อยดิเชี่ย ดูโอ้โหดูปี
2565
2565 แล้วก็มิกเซอร์ตัวใหม่แบบโอ้โหดีอ่ะคือมิกเซอร์เปลี่ยนใหม่ก็จริงนะมันดีก็จริงถูกไหมบอสแต่ดูเครื่องพวกตู้ amp อะไรเงี้ยดูตู้ amp เฮ้ยจะดูตู้ amp ไม่ได้ดูมึงเนี่ยเห็นว่าตู้ amp ก็เก่าเอาจริงมันดูสภาพเหมือนมันใช้งานได้ใช่ป่ะแต่พอเวลาใช้จริงเสียงมันจะติดๆดับๆใช่ป่ะเบียร์ใช่ถ้าเกิดถ้าผอ.หรือว่าครูคนไหนดูคลิปผมอยู่นะครับซื้อใหม่ให้หน่อย
ออกกันนี้แหละเพื่อน
อย่างน้อยผมจะเป็นปีสุดท้ายที่เล่นก็จริงแต่ว่าให้เด็ก
ไม่บอกเขาขอปีนี้
ปีนี้เลยเหรอขอปีนี้ตอนนี้เลยครับแต่ว่าถ้าเกิดเปลี่ยนก็ดีถึงแม้ผมจะไม่ได้ใช้แต่ก็ให้รุ่นน้องใช้ไงใช่ปะ เอ๊ะเบอร์เรียก ampon กาเบอร์หนึ่งกาเบอร์หนึ่งดูกองโอ้โหนี่ฉาบนี่คือฉาบแบบกังอ่ะใช่ปะโคตรกังอ่ะคือ
ตั้งแต่10 ปีที่แล้ว
จริงกี่ปีแล้วเนี่ยมีเขียนเลขป่ะแต่ว่าเนี่ยต้องมาซื้อแบบซื้อ snare เปลี่ยนเองซื้อฉาบเปลี่ยนเองอะไรเงี้ยผอ.ถ้าดูคลิปอยู่ก็ฝากหน่อยนะครับไหว้ครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปกินข้าว เฮ้ยมึงเดินอ้อมสิสัตว์ จะพูดยังไงดีวะเนี่ย ผมพูดเลยนะ ผมขอสารภาพว่าวันนี้คืออีกวันหนึ่งของที่วันที่มาเรียนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายช่วงบ่ายเลย แล้วก็คลิปมันก็จะตัดจบง่ายๆถ้าเกิดผมไม่พูดปิดจบ ก็คือเมื่อวานเป็นวันแรกแล้วก็เอาจริงกิจวัตรพวกเรามันไม่ค่อยทำอะไรนะใช่ปะมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ ไม่รู้ก็จะถ่ายอะไรเหมือนกัน ก็เดี๋ยวก็ขอให้คลิปเนี่ยมันจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บุยบุย เฮ้ย
ចាត់អាណិតវើយខ្លួនក៏មិនស្រួលថាចាត់អើយចាត់អាណិតវើយខ្លួនក៏មិនស្រួល។